ยินดีต้อนรับคณะกรรมการทุกท่านสู่การประเมินการเตรียมความพร้อมและพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย คณะกรรมการผู้ประเมิน นางสาวสิมาภรณ์ ลิ้มไพบูลย์ ผู้อำนวยการโรงเรียน ประธาน นายสัมฤทธิ์ แทนทรัพย์ ประธานกรรมการสถานศึกษาขั้นพื้นฐาน กรรมการ นายราชัน ลองพล ครู กรรมการ ประวัติส่วนตัว ข้าพเจ้านาย พชร ตรีธัญญา เกิดเมื่อวันที่ 24 กรกฎาคม พุทธศักราช 2538 กรุ๊ปเลือด บี ภูมิลำเนาอยู่บ้านเลขที่ 225 หมู่ 10 ตำบลหนองไผ่ อำเภอแก้งคร้อ จังหวัดชัยภูมิ บรรจุแต่งตั้งในวันที่ 1 กุมภาพันธ์ พุทธศักราช 2565 ที่โรงเรียนเทพสถิตวิทยา ประวัติการศึกษา ข้าพเจ้าสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรี หลักสูตรการศึกษาบัณฑิตสาขาฟิสิกส์ ที่มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ และได้สำเร็จการศึกษาในระดับสูงสุด ปริญญาโท หลักสูตรการศึกษามหาบัณฑิต สาขาฟิสิกส์ โครงการส่งเสริมการผลิตครูที่มีความสามารถพิเศษด้านวิทยาศาสตร์และคณิตศาสตร์ มหาวิทยาลัยศรีนครินทรวิโรฒ หน้าที่ที่ได้รับมอบหมาย ข้าพเจ้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่ครูเวรประจำวัน เป็นครูประจำชั้นนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3/2 ปฏิบัติการสอนในรายวิชาฟิสิกส์ 3 และ 4 สำหรับนักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 5 และได้รับมอบหมายในกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ลูกเสือสามัญรุ่นใหญ่ ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 3 เป็นครูที่ปรึกษาในรายวิชาชุมนุม และข้าพเจ้ายังได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติหน้าที่กลุ่มบริหารวิชาการ โดยมีหน้าที่รับมอบหมายในการจัดการเรียนการสอน การพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษา และการรับนักเรียน องค์ประกอบที่ 1 ด้านการปฏิบัติตน วินัยและการรักษาวินัย ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่การสอนด้วยท่าทางที่กระฉับกระเฉง ปฏิบัติการสอนอย่างเต็มความรู้ความสามารถ ปฏิบัติหน้าที่ด้วยความสุภาพ มีความอ่อนน้อมถ่อมตนต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพและผู้บังคับบัญชา เคารพสิทธิและเสรีภาพของนักเรียนและบุคคลอื่นอยู่เสมอ และข้าพเจ้ายังยึดถือมาตรฐานวิชาชีพและจรรยาบรรณวิชาชีพเป็นแนวทางในการปฏิบัติราชการ พร้อมกับปฏิบัติตนตามกฎหมายอย่างเคร่งครัดอยู่เสมอ เพื่อเป็นแบบอย่างที่ดีต่อนักเรียนต่อไป คุณธรรมจริยธรรม ข้าพเจ้าปฏิบัติตนเป็นผู้มีคุณธรรมจริยธรรมโดยยึดหลักพรหมวิหารสี่ ดังนี้ มีความเมตตาต่อศิษย์ ปรารถนาจะให้ศิษย์เป็นสุข มีความกรุณาต่อศิษย์ คอยช่วยเหลือให้คำแนะนำแก่ศิษย์อยู่เสมอ มีมุทิตาจิตต่อศิษย์ ยินดีเมื่อศิษย์ได้ดีและคอยชื่นชมในความสามารถของศิษย์อยู่เสมอ มีอุเบกขาต่อศิษย์ พยายามวางเฉยต่อพฤติกรรมก้าวร้าวที่ศิษย์แสดงออกมาโดยไม่ตั้งใจ และจะคอยพยายามพูดเตือนด้วยอารมณ์และน้ำเสียงที่ปกติอยู่เสมอ และข้าพเจ้ายังได้ส่งเสริมศาสนกิจของศาสนาโดยเข้าร่วมกิจกรรมในวันสำคัญทางศาสนา เช่น วันเข้าพรรษา วันมาฆบูชา ให้ความสำคัญส่งเสริมสนับสนุนกิจกรรมที่แสดงถึงจารีตประเพณีและวัฒนธรรมของชาติ และมีจิตอาสาใจบริการทั้งในและนอกเหนือจากงานในหน้าที่ของตน ต่อทั้งผู้ร่วมประกอบวิชาชีพและชุมชน จรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าได้ปรับปรุงบุคลิกภาพให้เหมาะสมกับความเป็นครู โดยแต่งกายให้ถูกต้องตามกิจกรรมและกาลเทศะ เป็นระเบียบเรียบร้อย วางตนให้เหมาะสมกับวิชาชีพครูอยู่เสมอ ข้าพเจ้ามุ่งหวังความเจริญก้าวหน้าโดยกำหนดเป้าหมายในการปฏิบัติงาน และการศึกษาต่อ โดยมีการติดตามข่าวสารการเคลื่อนไหวทางการศึกษาในเรื่องความก้าวหน้าในวิชาชีพอยู่เสมอ มีการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่หลากหลาย เพื่อให้สอดคล้องกับความรู้ความสามารถของนักเรียน และมีการนำเทคนิคและวิธีการใหม่ๆมาปรับใช้ เพื่อส่งเสริมให้นักเรียนเกิดการเรียนรู้อย่างเต็มศักยภาพ เช่น มีการประยุกต์ใช้โปรแกรมจำลองวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ และข้าพเจ้ายังปฏิบัติตนด้วยความสุภาพอ่อนโยน เป็นมิตรและยึดถือความซื่อสัตย์และความจริงใจต่อผู้ร่วมประกอบวิชาชีพ ชุมชนและสังคม การดำรงชีวิตตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง ข้าพเจ้ายึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงโดยสามารถนำไปปรับใช้ในชีวิตประจำวันได้ และพยายามตระหนักอยู่เสมอในการใช้จ่ายที่เกินความจำเป็น ไม่ฟุ่มเฟือย และข้าพเจ้าก็ยังถ่ายทอดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงที่ยึดปฏิบัติให้นักเรียนโดยฝึกให้นักเรียนเป็นผู้รู้จักเห็นคุณค่าของสิ่งของในชีวิตประจำวัน เช่น ขยะเหลือใช้นั้นสามารถนำมาแปรรูปเป็นชุดรีไซเคิลได้ นำมาประดิษฐ์เป็นกล่องดินสอได้ โมเดลสื่อการสอนและนำไปขายเพื่อสร้างรายได้ได้อีกด้วย จิตวิญญาณความเป็นครู ข้าพเจ้าปฏิบัติหน้าที่ที่ได้รับมอบหมายอย่างเต็มความสามารถ เต็มเวลา เอาใจใส่ต่อการปฏิบัติหน้าที่อย่างสม่ำเสมอ โดยมีการวางแผนการสอนล่วงหน้า จัดหาสื่ออุปกรณ์ การเรียนที่จำเป็นต่อการส่งเสริมการเรียนรู้ของนักเรียน เพื่อให้นักเรียนแสดงออกถึงความรู้อย่างเต็มศักยภาพ สละเวลาและทุนทรัพย์ เพื่อประโยชน์ในการเรียนรู้ของผู้เรียนในทุกๆด้าน จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ถ่ายทอดความรู้และประสบการณ์ที่เป็นประโยชน์ให้แก่นักเรียน เพื่อให้นักเรียนมีทักษะความรู้และทักษะชีวิตควบคู่กัน จิตสำนึกความรับผิดชอบในวิชาชีพครู ข้าพเจ้าทุ่มเทต่อการพัฒนาการสอน โดยพยายามศึกษาหาความรู้เพิ่มเติมอยู่เสมอ จากแหล่งเรียนรู้ต่างๆ เช่น เข้ารับการอบรม ตำราต่างๆ สื่อการเรียนออนไลน์ โปสเตอร์ความรู้ เป็นต้น เพื่อนำความรู้มาผลิตสื่อการสอน และนำมาพัฒนาวิชาชีพต่อไป และข้าพเจ้ายังประพฤติตนให้เป็นสมาชิกที่ดีของสังคม และมีจิตสาธารณะ มีความรับผิดชอบต่อสังคม โดยช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานโดยไม่หวังผลประโยชน์ และสิ่งตอบแทนใดๆทั้งสิ้น และปฏิบัติหน้าที่ด้วยใจ ซึ่งทำให้เกิดความรักศรัทธาและยึดมั่นในอุดมการณ์แห่งวิชาชีพ องค์ประกอบที่ 2 ด้านการปฏิบัติงาน การจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้าดำเนินการศึกษาและวิเคราะห์หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน รายวิชาฟิสิกส์ เพื่อให้ได้สาระการเรียนรู้ มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด เพื่อนำมาออกแบบหน่วยการเรียนรู้ โดยได้ศึกษาจุดประสงค์รายวิชา มาตรฐานรายวิชา และสาระการเรียนรู้รายวิชา เพื่อเตรียมการสอนให้ครอบคลุมเนื้อหาทั้งหมด โดยได้จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ที่ยึดหลักการจัดการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เช่น กระบวนการเรียนรู้แบบ Active Learning แบบใช้ปัญหาเป็นฐาน แบบสาธิต และกระบวนการลงมือปฏิบัติการจริง หลังจากที่ข้าพเจ้าได้จัดการเรียนรู้เสร็จสิ้นแล้ว ข้าพเจ้าได้ทำการบันทึกผลการจัดการเรียนรู้ในแต่ละหน่วยไว้ท้ายแผนการจัดการเรียนรู้ และทำการศึกษาหาสาเหตุปัญหาที่เกิดขึ้นในหน่วยนั้นๆ เพื่อนำมาปรับปรุงพัฒนาการจัดการเรียนการสอนในครั้งต่อไป การบริหารจัดการชั้นเรียน ข้าพเจ้าจัดทำข้อมูลนักเรียนเป็นรายบุคคลให้ครอบคลุมและเป็นปัจจุบัน โดยนำข้อมูลนักเรียนไปใช้ในการช่วยเหลือนักเรียนด้านการเรียน และการปรับพฤติกรรมของนักเรียน เช่น การเยี่ยมบ้าน การแนะแนว การประชุมผู้ปกครอง การให้ทุนการศึกษา เป็นต้น และข้าพเจ้ายังคอยดูแลความปลอดภัยของนักเรียน คอยจัดกิจกรรมส่งเสริมให้นักเรียนปฏิบัติตนให้เหมาะสมกับค่านิยมอันดีงาม คอยจัดห้องเรียนให้เป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาดสวยงามและแสงสว่างเพียงพอ รวมทั้งพยายามสร้างบรรยากาศในห้องเรียนให้เอื้อต่อการเรียนรู้ของนักเรียนให้มากที่สุด การพัฒนาตนเอง ข้าพเจ้าจะคอยพัฒนาหาความรู้เพิ่มเติมให้แก่ตนเองอยู่เสมอ โดยได้เข้าร่วมในกิจกรรมต่างๆ เช่น การอบรม สัมมนา และการฟังบรรยาย ทั้งในรูปแบบออนไลน์และออนไซต์ ยกตัวอย่างเช่น เข้าร่วมสัมมนาในโครงการสัปดาห์วิชาการวิทยาศาสตร์ศึกษา ในหัวข้อ Particle Physics Metaverse Space Technology เข้าร่วมประชุมวิชาการโรงเรียนคุณภาพวิทยาศาสตร์ โดย สสวท เข้าร่วมอบรมวิชาการโครงการสร้างนักเรียนให้เป็นนักเล่า โดยภาควิชาหลักสูตรและการสอน จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย เป็นครูผู้สอนและกรรมการงานศิลปหัตถกรรมนักเรียน รายการอัจฉริยภาพทางวิทยาศาสตร์ ระดับชั้นม.ปลาย เข้าร่วมการอบรมการจัดการเรียนรู้แบบ Active Learning โครงการพัฒนาครูและบุคลากรทางการศึกษา การทำงานเป็นทีม ข้าพเจ้าดำเนินกิจกรรมต่างๆ ภายในโรงเรียนร่วมกับคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อให้งานสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดี โดยปฏิบัติงานร่วมกันด้วยความสามัคคี รวมทั้งช่วยเหลือเกื้อกูลซึ่งกันและกัน มีการแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบ เพื่อให้เกิดความสะดวก คล่องตัวและความรวดเร็วในการทำงาน งานกิจกรรมตามภารกิจบริหารงานของสถานศึกษา ข้าพเจ้าได้ปฏิบัติงานกลุ่มบริหารวิชาการด้วยความกระตือรือร้นและความตั้งใจในงานที่ได้รับมอบหมาย เช่น การดูแลการจัดตารางสอนแทน และงานต่างๆที่เกี่ยวข้องกับหลักสูตรและการสอน การใช้ภาษาและเทคโนโลยี ข้าพเจ้าให้ความสำคัญกับเทคโนโลยีและนำเทคโนโลยีมาใช้ในการจัดการเรียนการสอนอยู่เสมอ เช่น มีการนำโปรแกรมจำลองทางวิทยาศาสตร์มาประยุกต์ใช้ มีการจัดทำช่อง YouTube เพื่อสอนเสริมเพิ่มเติม และมีการประยุกต์ใช้อุปกรณ์ที่มีอยู่ จัดเป็นนวัตกรรมเพื่อสร้างเป็นสื่อการเรียนรู้ให้กับนักเรียน ขอขอบพระคุณคณะกรรมการทุกท่านเป็นอย่างสูงครับ